ไปเจ้าณเวลานี้ตื่นเจ้า เดี๋ยวปีจะปาไปกาดแล้วก็ จะปาไป ทำบุญตักบาตรจะปาเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆที่ได้รับชมรับฟัง ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยนะคะ อ๋อตอนนี้อากาศยังหายหนาวขนาด ตอนนี้ณเวลานี้ก็ หกโมง หกโมงป่ายฮะหกโมงป่ายเจ้า กำลังจะเดินทางไปตลาด ขับรถเครื่องไป อ๋อเย็น เนี่ย เอ้ยถึงละ เดี๋ยวกันเนอะ